กุมภวาปีเมืองน้ำตาล อุทยานวานร ดอนแก้วพุทธสถาน หนองหานสายธารแห่งชีวิต ธรรมชาติวิจิตรทะเลบัวแดง ยินดีต้อนรับเข้าสู่วิทยาลัยการอาชีพกุมภวาปี วิทยาลัยการอาชีพกุมภวาปี เป็นสถานศึกษาในสังกัดสำนักงานคณะกรรมการการอาชีวศึกษา กระทรวงศึกษาธิการ ประกาศจัดตั้งเมื่อวันที่ 18 มีนาคม พุทธศักราช 2535 ตั้งอยู่เลขที่ 301 หมู่ 1 ถนนมิตรภาพ บ้านปะโค ตำบลปะโค อำเภอกุมภวาปี จังหวัดอุดรธานี โทรศัพท์ 042-339-744 บนพื้นที่ 23 ไร่ 2 งาน 59 ตารางวา มีอาคารประกอบการเรียนการสอนดังนี้ อาคารสำนักงานและหอประชุมจำนวน 1 หลัง อาคารเรียนและปฏิบัติการ 4 ชั้นขนาด 1,920 ตารางเมตรจำนวน 1 หลัง อาคารโรงฝึกงานขนาด 320 ตารางเมตรจำนวน 2 หลัง อาคารปฏิบัติการ 4 ชั้นขนาด 4,000 ตารางเมตรจำนวน 1 หลัง อาคารศูนย์วิทยาบริการจำนวน 1 หลัง อาคารเรียนและปฏิบัติการ 4 ชั้น ขนาด 3,000 ตารางเมตรจำนวน 1 หลัง อาคารโรงอาหารจำนวน 1 หลัง อาคารโดมอเนกประสงค์จำนวน 1 หลัง คณะผู้บริหารจำนวน 5 ท่านประกอบด้วย
นายวิชิต ธรรมฤทธิ์ ผู้อำนวยการวิทยาลัยการอาชีพกุมภวาปี
นายพรชัยบุปผามาลา รองผู้อำนวยการฝ่ายบริหารทรัพยากร นายรัตศักดิ์สมบัติ รองผู้อำนวยการฝ่ายวิชาการ นางภัทรพรแก้วสิริ รองผู้อำนวยการฝ่ายพัฒนากิจการนักเรียนนักศึกษา ว่าที่ร้อยตรีสุวินนิ่มนาง รองผู้อำนวยการฝ่ายแผนงานและความร่วมมือ บุคลากรสนับสนุนการจัดการเรียนการสอนจำนวนทั้งสิ้น 97 คน ผู้บริหารสถานศึกษาจำนวน 5 คน ข้าราชการครูสายครูผู้สอนจำนวน 18 คน พนักงานราชการจำนวน 10 คน ครูพิเศษสอนจำนวน 34 คน ลูกจ้างประจำจำนวน 3 คน และลูกจ้างชั่วคราวจำนวน 27 คน นักเรียนนักศึกษาประจำปีการศึกษา 2566 มีจำนวนทั้งสิ้น 1,809 คน ระดับปวช จำนวน 1,196 คน และระดับปวส จำนวน 613 คน การจัดการเรียนการสอนระดับปวช และปวส มีจำนวน 11 แผนกวิชาดังนี้ แผนกวิชาช่างยนต์ แผนกวิชายานยนต์ไฟฟ้า แผนกวิชาช่างไฟฟ้ากำลัง แผนกวิชาช่างอิเล็กทรอนิกส์ แผนกวิชาช่างกลโรงงาน แผนกวิชาช่างเชื่อมโลหะ แผนกวิชาคอมพิวเตอร์ธุรกิจ แผนกวิชาการบัญชี แผนกวิชาการตลาด แผนกวิชาภาษาต่างประเทศ แผนกวิชาเทคโนโลยีสารสนเทศ วิทยาลัยการอาชีพกุมภวาปี ได้วางแนวทางการจัดการเรียนการสอนภายใต้ปรัชญาที่ว่า ฝีมือดี มีคุณธรรม ล้ำเลิศวิชา วิทยาลัยได้ดำเนินงานอย่างมีวิสัยทัศน์ เพื่อการบริหารสู่ความสำเร็จ ภายใต้วิสัยทัศน์ที่ว่า ผลิตกำลังคนอาชีวศึกษา สู่ความเป็นเลิศ ในศตวรรษที่ 21 วิทยาลัยการอาชีพกุมภวาปี มุ่งมั่นพัฒนา สร้างความเป็นเลิศ เชิดชูคุณธรรมนำสังคม พัฒนาสร้างความก้าวหน้าในอาชีพ สร้างคน สร้างงาน สร้างประสบการณ์ ปลูกฝังความดีให้กับเยาวชน เราชาววิทยาลัยการอาชีพกุมภวาปี ขอรับประกันผลงานที่บรรจงสร้างสรรค์อย่างมีคุณภาพ